สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎพิมพ์โชคดีเทวารักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 พลังงานราศีกรกฎดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิตราศีกรกฎเกณฑ์ราศีดูรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับ โอเคชาวราศีกรกฎนะฮะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอปองนะครับโชคดีเทวรักษ์ถ้าพร้อมแล้ว เรื่องที่1นะครับผมเรื่อง ความสัมพันธ์ของตัวคุณ คุณได้ The Hierophant Ten of Pentacles Five of Wands นะฮะ ในสถานการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเดิมทีถ้าเกิดคุณเดินตามรอยของ หลักจารีตประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าตัวคุณเอง กำลังไปถูกทางแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะ The Hierophant เป็นลักษณะที่ในอดีตตัวคุณเอง อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณได้รับการแนะนำความสัมพันธ์จากคนบุคคลที่3นะหรือคนที่แบบเฮ้ยคนนี้ดีเฮ้ยอาจจะเป็นรุ่นพี่ของคุณหรือคนที่เคารพนับถืออาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้หรืออาจจะเป็นใคร พี่ป้าน้าอาหรือใครก็แล้วแต่ที่แนะนำให้ตัวคุณรู้จักกับคนคนนั้นนะฮะซึ่ง ผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็ ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางที่โอเคอยู่ด้วยพลังงานของ Ten of Pentacles ก็คือค่อนข้างที่จะมั่นคงทีเดียวแต่ว่า พลังงาน Ten of Pentacles ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะมันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับตัวคุณเองรู้สึกว่าสถานการณ์มันดำเนินไปตาม คลองของมัน just like A blow it's just like the boat flows along the stream, the flows go with the flows เป็นอย่างนั้น เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณตามน้ำไปดำเนินไปตามสถานการณ์อันหนึ่ง พอไปถึงจุดจุดหนึ่ง Ten of Pentacles เนี่ยจะรู้สึกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปในความสัมพันธ์ มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างดูสมบูรณ์ แต่ มันยังมีอะไรที่รู้สึกไม่เติมเต็มนะฮะ It appears to be something missing in this relationship เป็นสถานการณ์ที่ มันมีอะไรแน่ ๆ แหละที่ เอ๊ะ มันขาดไปนะครับผม โอเค พลังงานของ Five of Wands เป็นพลังงานที่ตัวคุณเองอาจจะ ค้นหา ไขว่คว้าหรือ มีเกณฑ์ที่อาจจะ ทำอะไรบางอย่างเพื่อค้นหาสิ่งที่ขาดหายสิ่งนั้น ไปจากความสัมพันธ์ มันเป็นลักษณะที่เหมือนกับคุณรู้สึกว่าต้องการเติมเต็มอะไรบางอย่างนะฮะ แล้วสิ่งเหล่านั้นเวลาคุณค้นหาไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวคุณเกิดความขัดแย้ง กับคนในความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างในความสัมพันธ์ของคุณด้วยพลังงานของ Five of Wands เป็นสถานการณ์ที่คุณรู้แหละว่าคุณกำลังจะต้องเผชิญ แต่ว่าเหมือนกับคุณจะตัดสินใจแบบนั้นนะฮะแล้วคุณควรจะทำอย่างไร แล้วผลลัพธ์หลังจาก เมื่อคุณตัดสินใจค้นหาสิ่งที่มันเหมือนจะหายไปในตอน ในขณะนี้เนี่ย คืออะไรนะครับผม ปรึกษาส่วนตัวได้ฮะ add ไลน์หมอปอง MORPONG999 นะครับ โอเค นั่นคือพลังงานของความสัมพันธ์นะครับ ต่อไปนะฮะ เรื่องที่2นะครับผม เรื่องของสุขภาพ สุขภาพ ในเรื่องสุขภาพคุณได้ Five of Swords Nine of Swords และ Nine of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ ต้องได้รับการแก้ไขนะครับ ในอดีตของคุณ Five of Swords เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะใช้ <laughs> ใช้ชีวิตนะครับผมหรือทำงานอย่างหนักหรือเป็นคนที่ชอบคิดหรือมีความเครียดนะครับผมด้วยพลังงานของ Five of Swords เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองไม่ค่อยได้ดูแล ร่างกายของคุณมากนักสุขภาพของคุณมากนักนะฮะ Five of Swords เป็นสถานการณ์ที่ รู้แหละว่ามีปัญหาไม่ใช่ไม่รู้นะแต่รู้แหละว่ามีปัญหาแต่เอาไว้ก่อนนะครับผมรู้แต่เอาไว้ก่อนมันมีเส้นบางๆ ที่คั่นระหว่างการรู้และการปฏิบัตินะครับผมเหมือนกับ ทุกคนรู้ว่าจะต้องออกกำลังกายไม่แน่ใจว่าคุณรู้เปล่านะฮะแต่ผมเชื่อว่ายังไงคุณก็รู้ว่ามันเหมือนกับความรู้ แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายอะไรเงี้ยคุณรู้ทุกคนรู้นะครับผมแต่ว่าจะมีแค่บางคนนะครับที่นำสิ่งเหล่านั้นไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่าง knowing แล้วก็ คือกับ behavior ก็คือ การ รับรู้หรือความรู้ในสิ่งนั้นกับการนำไปปฏิบัติแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผมแล้วแน่นอนครับการปฏิบัติเนี่ยส่งผลต่อผลลัพธ์จริงๆ Five of Swords Nine of Swords ในปัจจุบันสิ่งที่ ตัวคุณเองรู้แต่ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยในเรื่องของสุขภาพของคุณเริ่มก่อตัวเริ่มรวมตัวกันมากขึ้นนะฮะอาจจะเป็นสุขภาพ อาจจะเป็นอะไรผลตรวจสุขภาพประจำปีของ3ปีที่แล้วโอเคอาจจะปริมต้องไปแก้ไหม อาจจะรอดูว่าปีต่อไปเป็นยังไงนะฮะปีที่2ปี2ปีที่ผ่านมา เอาละเริ่มเลยขีดแดงและจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าโอเคเดี๋ยวทำนะทำแบบนี้แบบนี้แล้วปีที่แล้วมันเริ่มมีตัวอื่นขยับขึ้นไปนะแล้วก็เริ่มมีปัญหามากขึ้นปีนี้เหมือนกับคุณก็ตั้งเป้าไว้แต่ยังไม่ได้ทำนะครับผมเป็นลักษณะนั้นเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสะสมแล้วนะฮะ คราวนี้เวลาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสะสมเนี่ยภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนตัวคุณเองอาจจะดูน่ากลัวแต่จริงๆด้วยพลังงานของ Nine of Swords เนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นข่าวดีได้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่ ตัวคุณเอง คิดมากเกินไปมากกว่าสิ่งที่มันเป็นจริง คือถามว่ามันดีไหมมันไม่ค่อยดีนะครับผมแต่มันไม่ค่อยดีเท่าที่ตัวคุณคิดไหม ก็ไม่นะ มันเป็นสถานการณ์ที่ตีตนไปก่อนไข้เป็นมากกว่าที่คุณคิดอะไรแบบนั้นนะครับในเรื่องของสุขภาพนะฮะ แล้วถ้าคุณเริ่มในตอนนี้เลยเนี่ย Nine of Pentacles คุณจะอยู่ตัวนะครับคุณจะดูแลตัวเองได้พอสมควรนะเพราะฉะนั้นณจุดนี้เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไร final decision final destination อะไรก็แล้วแต่ คือเป็นจุดสุดท้ายและที่ตัวคุณเองจะหันหลังและกลับไปดูแลสุขภาพของคุณนะครับ ให้ดีให้ ปกติสุข ผมเชื่อว่าจากจุดนี้ไปเนี่ยสุขภาพของคุณจะโอเคขึ้นนะครับสำหรับ สิ่งที่ตัวคุณปฏิบัตินะฮะสำหรับใครที่รู้ตรงนี้แล้วและยังปล่อยต่อไปเรื่อยๆ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่ามัน จะมีจุดหนึ่งอ่ะที่กระเด้งกลับแล้วตีกลับให้ตัวคุณเองเนี่ยทำอะไรหรือไม่ทำอะไรอย่างเช่น เหมือนกับตัวคุณเองไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกายก็จะหยุด ให้คุณไปดูแลมัน <laughs> หมายถึงตัวคุณเองอาจจะ หยุด อาจจะป่วย ลงอะไรแบบนั้นแล้วตัวคุณเองก็ต้องหยุดทำในสิ่งที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพแล้วกลับมาดูแลสุขภาพ ซึ่ง ถ้ารอไป สู้ทำตอนนี้น่าจะดีกว่านะครับในความคิดของผมนะแต่ถ้าเกิดตัวคุณเองยุ่งมากๆงานยุ่งมากๆก็ยังต้องทำอยู่ดีครับเพราะว่าถ้าร่างกายของคุณน็อกไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์สิ่งเหล่านั้นคุณก็ทำไม่ได้อยู่ดี นะฮะ อันที่3นะฮะในเรื่องของการงานมา ตัวคุณเองนะฮะเปลี่ยนจากความรู้ไปเป็นการกระทำนะ ในส่วนที่3เรื่องของการงาน โอเค คุณได้พลังงาน Page of Cups Seven of Swords Knight of Wands นะฮะ มีโอกาสบางอย่างที่ตัวคุณเองเพิกเฉยมองข้ามไปในอดีตนะฮะ ในเรื่องของงานของตัวคุณ คุณเองอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันเป็นงานเล็กๆ น้อยๆ เป็นงาน side job หรืออะไร ผมเชื่อว่าด้วยพลังงานของ Page of Cups เนี่ย แล้วการมาเป็น Seven of Swords เป็นอะไรรู้ไหมฮะ เป็นสถานการณ์ที่ งานหรือโอกาสในช่วงอดีตมาอาจจะดูน้อย อาจจะดูเล็กน้อย อาจจะดูไม่สำคัญ แต่ว่าในปัจจุบันตัวคุณเองกลับเดินออกจากสิ่งที่คุณทำอยู่ในปัจจุบัน ด้วยพลังงานของ Seven of Swords เป็นลักษณะที่ ถ้าในปัจจุบันตัวคุณเองออกจากงานหรือ มีอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวคุณเองเปลี่ยน มีเกณฑ์ที่จะแบบอยากจะหนีจากงานตรงนี้เหลือเกิน ฉันไม่อยากอยู่ในจุดนี้แล้ว เจ้านายแย่งานแย่ ฝนตกรถติดน้ำท่วม whatever <laughs> อะไรก็แล้วแต่ สภาพการทำงานค่าตอบแทน <laughs> ค่าตอบแทนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ Seven of Swords เป็นลักษณะที่ตัวคุณอยากจะเดินออกจากตรงนั้น ไม่ว่าจะสาเหตุจะเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าจ้าง เรื่องของสถานที่ทำงานฝนตกรถติดอะไรก็แล้วแต่ นะหรือว่าเพื่อนร่วมงานหัวหน้างาน หรือแม้กระทั่งตัวงานเอง หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่รู้สึก burn out หรือหมดไฟกับเรื่องของการงาน ก็อยากจะออกจากตรงนี้นะฮะด้วยพลังงานของ Seven of Swords นะครับ น่าเสียดายถ้าเกิดในอดีตคุณมองข้าม โอกาสอะไรที่คุณคิดว่าเล็กๆน้อยๆเพราะผมคิดว่ามันจะช่วยเหลือคุณให้คุณก้าวออกจากสถานการณ์ในตอนนี้ได้ง่ายขึ้น นะครับผม พลังงานในอนาคตคุณได้ Knight of Wands นะฮะเป็นสถานการณ์ที่ณขณะนี้แล้วเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานนะฮะแล้วคุณควรจะเปลี่ยนงาน อันนี้ไม่ต้องเข้ามาปรึกษาส่วนตัวเลยพลังงานค่อนข้างชัดเจนว่าตัวคุณเองมีปัญหากำลังอยากจะย้ายกำลังอยากจะหนีจากงานปัจจุบันที่คุณทำอยู่ เปลี่ยนงานปัจจุบันที่คุณทำอยู่ เสียดายตรงที่ว่าถ้าเกิดตัวคุณเองมีพื้นฐานอยู่เล็กน้อย หรือว่ามี เงินทุนหรือมีงาน 2 งาน 3 งานสำรอง เพื่อทำให้ตัวคุณเองเนี่ยสามารถตัดสินใจ เรื่องของการย้ายหรือโยกย้ายงานตรงนี้ได้ง่ายขึ้นมันจะดีมากๆ คราวนี้ Knight of Wands ผมเชื่อว่าตัวคุณเอง มีโอกาสนะครับผมแล้วนี่คือโอกาสครั้งสำคัญของตัวคุณเช่นเดียวกันว่าแล้วคุณควรจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จให้เข้ากับตัวคุณให้งานที่ คุณใฝ่ฝัน สำเร็จได้โดยง่ายอย่าเอาตัวเองเหมือนกับอะไรดีอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ไม่มีคุณค่าเหมือนกับ คุณเป็นปลาอยู่ในน้ำเหมาะสมอยู่แล้วถ้าคุณเป็นปลาแล้วเขาจับคุณไปปีนต้นไม้คุณก็แพ้ลิงนะครับผมพูดง่ายๆว่า put the right man to the right job คุณอยู่ใน right job หรือยังคุณอยู่ใน right คุณเป็น right man หรือยังนั่นแหละที่คุณเองจะต้อง ค้นหานะครับผมคราวนี้ตัวคุณเหมาะสมหรือแมทช์กับงานอะไรเนี่ยอันนี้ของใครก็ของมันนะฮะกรกฎคนนี้กรกฎคนนั้นกรกฎคนโน้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกิดเวลาต่างกันนะฮะถึงแม้จะเป็นแฝดตัวดาวก็อาจจะแตกต่างกันได้นะฮะถ้าอยู่ในช่วงคร่อมราศีของลัคนาที่เปลี่ยนอย่างที่ผมบอกว่า4นาทีเท่ากับ1องศานะครับผมเพราะฉะนั้นเกณฑ์โชคชะตาลัคนาเปลี่ยนดาวเปลี่ยนดาวย้ายได้ทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้น เท่าที่ดูสถิติมานะครับผมแฝดที่เกิดในห้องคลอดเนี่ยไม่เคยติดกัน4นาทีนะครับผมอย่างน้อยห่างกันประมาณ 15-20 นาที <laughs> โอเคไหมเพราะฉะนั้นไม่เคยมีใครคลอดพรืดเดียวออกมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นชาร์ตก็จะไม่ตรงกันนะครับอันนี้เคยพูดไว้แล้วแหละนะเอามาฝากกันโอเคในเรื่องของการงานนะฮะเพราะฉะนั้นทำงานอะไรให้แมทช์กับตัวคุณนะฮะเดี๋ยวเรา เข้ามาปรึกษาส่วนตัวได้ครับว่าอะไรจะแมทช์นะฮะ ปลาควรจะว่ายน้ำควรจะอยู่ในน้ำนะฮะไม่ใช่อยู่บนต้นไม้นะอยู่บนต้นไม้ก็แพ้ลิงแล้วคุณเก่งน้อยกว่าลิงหรือเปล่าก็อาจจะไม่ใช่ไงนะ โอเคต่อไปในเรื่องที่4เรื่องของครอบครัวนะครับผมสำหรับชาวกรกฎนะเรื่องของครอบครัวนี่เป็นอะไรที่แบบ number one นะฮะ <laughs> เรื่องของครอบครัว family นะฮะnumber one เลยแหละนะฮะ โอเค ชาวราศีกรกฎนะฮะคุณได้ The Judgment The Devil King of Cups ถึงเวลาตัดสินใจออกจาก Uncomfort Zone ไปสู่ Comfort Zone ถามว่า Uncomfort Zone คืออะไรฮะ The Devil ในปัจจุบันคุณได้ The Devil แปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณปล่อยให้สถานการณ์อะไรที่ไม่โอเคเรื่องของครอบครัวของคุณเกิดขึ้น นะตกเป็นเบี้ยล่างหรือเจอครอบงำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนกับถูก manipulate ถูกชักใยถูกควบคุมถูก control อะไรแบบนั้นนะเป็นสถานการณ์ที่ อยู่ในครอบครัวที่เหมือนกับบังคับหรือ อะไรเหมือนกับอะไร over control แบบนั้นเหมือนกับตัวคุณเองไม่ได้มีการตัดสินใจของตัวเองเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนกลุ่มคนหรือคนคนหนึ่งในครอบครัวนะฮะ The Judgment การตัดสินใจนี้อ๋อเข้าใจละ การตัดสินใจนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในอดีตตัวคุณเองตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เลยกลายเป็นผลซึ่งในปัจจุบันคุณเองจะต้องจำยอมอยู่ในสถานการณ์นี้ของครอบครัวนะครับ ในอนาคตอันใกล้ King of Cups ผมคิดว่าในอนาคตอันใกล้ตัวคุณเองจะ ได้รับการช่วยเหลือ จากคนคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวซึ่งผมคิดว่า อาจจะไม่จำเป็นหมอคะคิงนี่ต้องเป็นเพศชายหรือเปล่าไม่ใช่เป็นคนที่มีอาวุโสเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือและเป็นคนที่ อยู่ในสภาวะ ที่ไม่สมบูรณ์แต่ยังสามารถตัดสินใจได้อย่างสมบูรณ์ได้เป็นลักษณะนั้นนะฮะด้วยพลังงานของ King of Cups คืออยู่ในสถานการณ์ที่แปรปรวนแต่ เก็บความรู้สึกได้เก่งแล้วก็ เขาเรียกอะไรจัดการสถานการณ์ได้อย่าง แยบยลเป็นสถานการณ์อย่างนั้นนะฮะโอเคในเรื่องของครอบครัวของคุณนะเพราะฉะนั้น The Devil อ่ะผมเชื่อว่าตัวคุณเองไม่อยากจะเอาตัวเองไปอยู่ใน The Devil แต่ว่าคงมีพันธนาการและมีเงื่อนไขหรือมีข้อแม้อะไรที่ทำให้คุณต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นนะฮะ อยากจะเจาะลึกเข้าไปเช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีกรกฎดูว่าอะไรคือรากเหง้าของปัญหาแล้วแก้ไขปัญหาให้ตัวคุณเพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับตัวครอบครัวมากมากถึงมากที่สุดเพราะว่า ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวที่เป็นเจ้าเรือนคือดาวจันทร์ซึ่งเป็นตัวแทนเรื่องของแม่ สตรี เป็นเพศแม่หรือเป็นผู้ให้เป็น receptive เป็นหยินนะฮะเป็นพลังงานฝ่ายหยินเป็นพลังงานฝ่าย receptive คราวนี้ จะแก้ให้ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูพลังงานในแต่ละ บุคคลเพราะว่าแต่ละคนอย่างที่บอกก็มี natural chart นะฮะหรือ birth chart ที่แตกต่างกัน โอเคนั่นคือพลังงานเรื่องของครอบครัวของตัวคุณต่อไปเรื่องที่5นะครับเรื่องของ money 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 เรื่องของการเงิน <laughs> นะครับ เรื่องของการเงินนะครับโอเค โอ้ คุณได้ Six of Wands Four of Pentacles และ Three of Cups นะฮะในเรื่องการเงินของตัวคุณตอนนี้นะครับในอดีตตัวคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งประสบความสำเร็จ คุณควรจะเก็บมันไว้นะฮะสะสมมันไว้ในปัจจุบันเนี่ยคุณกำลังใช้ มันกำลังต่อยอดอะไรให้คุณมันกำลังจะพัฒนาต่อยอดสถานการณ์ต่อยอดผลลัพธ์รายได้คุณเอาความสำเร็จหรือคุณเอาเงินเก็บนะฮะ ทรัพย์สินของตัวคุณที่ดินอะไรก็แล้วแต่ไปต่อยอดนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องสะสมนะครับผมต้องสะสมแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองควรจะให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันดำเนินด้วยตัวคุณเองด้วยตัวมันเองคุณเองไม่ต้องไปทำอะไรนะครับผม Four of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่อันหนึ่งตัวคุณเองมีทางเลือกนะฮะผมมองว่านี่คือโอกาสในเรื่องของการลงทุนของคุณโอกาสในเรื่องของการ ให้ เงิน money เนี่ยมันทำงานให้คุณแทนที่คุณจะทำงานเพื่อสร้างมันขึ้นมานะครับผมด้วยพื้นฐานที่สำคัญของตัวคุณในอดีตคุณได้ Six of Wands จะเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์เดิมที่คุณมีอยู่ทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ อาจจะเกี่ยวข้องกับเงินทองที่คุณเก็บสะสมมาอาจจะเกี่ยวข้องกับ ที่ดินบ้านหรือทรัพย์สินอะไรที่คุณสะสมมาตลอด ในอดีตที่คุณผ่านมานะครับ Three of Cups แปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จจากการลงทุน คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคในเรื่องของการ เงินของคุณนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อ สื่อสารนะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ตัวคุณเองอาจจะ ขยายเครือข่ายนะครับผมหรือพูดคุยกับคนเพื่อสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะด้วยพลังงานของ Three of Cups ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณเองควรจะต้องเลือกดูว่าคนคนนั้นจะไปเป็นเพื่อน คนคนนั้นจะเป็นหุ้นส่วน คนคนนั้นจะเป็นคนในครอบครัวหรือไม่นะฮะ ซึ่ง Three of Cups เนี่ย มันจะต้องเลือก ในกลุ่มของบุคคลที่ผมพูดไป เพราะว่า แต่ละคนก็ มีผลลัพธ์ที่ได้จากการติดต่อสื่อสารแต่ละกลุ่มแตกต่างกัน ซึ่งมันขึ้นอยู่กับดาวพุธของคุณ Mercury ruler of communication rulers of communication เป็นเจ้าเรือน ของการติดต่อเจรจาสื่อสาร commerce เรื่องของการค้าขายนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูฉาดของตัวคุณผสมนะฮะประกอบกันไปนะครับผมแต่เรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าโอเคนะครับแต่อยากรู้ว่าต้องทำอะไรหรือว่า ควรจะทำอะไรดีให้เหมาะสมกับตัวคุณเพื่อให้ได้ประโยชน์ ปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 ครับ ต่อไปเราจะปิดท้ายเรื่องที่ 6 นะฮะของตัวคุณเรื่องของ friendships นะฮะผมเชื่อว่าตัวคุณเองสามารถอยู่คนเดียวได้อยู่แล้วนะฮะกรกฎด้วยความที่คุณใจเด็ดพอสมควรด้วยพลังงานที่เป็นธาตุน้ำแบบคาร์ดินัลนะฮะธาตุน้ำแบบคาร์ดินัลคือ ฟันไม่ขาด คุณเอามีด ซามูไรไปฟันน้ำยังไงก็ไม่ขาดนะฮะเพราะฉะนั้น คุณสามารถ absorb impact คุณสามารถ อดทนต่อสิ่งที่เป็นแรงปะทะของตัวคุณ ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็แล้วแต่ แล้วคุณสามารถ ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้น นั่นคือสิ่งที่คุณควรทราบเกี่ยวกับ มิตรภาพ friendship นะฮะว่ามันจะนำอะไรมาให้คุณบ้างนะครับ friendship ก็สำคัญและสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า enemy หรืออรินะฮะเดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นยังไงอริมันเป็นยังไงบ้างนะฮะในตอนนี้นะฮะ friendship Five of Cups the Hangman the Strength moment of truth นะครับผม วินาทีแห่งความจริงนะฮะ moment of truth คุณได้ the Hangman คุณจะได้รับรู้นะครับว่าใครเป็นมิตรแท้ศัตรู นะใครเป็นมิตรแท้และศัตรูของคุณนะครับบางทีอาจจะมาอยู่ในคราบของ มิตรนะฮะอริเนี่ยอาจจะมาอยู่ในคราบของมิตรแล้วก็เข้ามาใกล้ชิดคุณผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นด้วยพลังงานของ The Hangman The Hangman เป็นลักษณะที่คุณ realize คุณตระหนักรู้คุณตื่นรู้บางอย่างว่าอ๋อ นี่ไม่ใช่ คนที่ นี่คือคนที่เราคิดว่าเขาจะเป็นเพื่อนเป็นคนที่คอยช่วยเหลือแต่กลายเป็นคนที่มาทำลายทุกอย่างของเราอะไรแบบนั้น Five of Cups นะฮะเกิดขึ้นในอดีตแล้ว <laughs> โอเคเกิดขึ้นในอดีตแล้วนะเพราะฉะนั้น ไม่ควรจะปล่อยให้เกิดขึ้นอีกอ่ะ ผมจะไม่ว่าคุณว่าทำไมปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วมันเป็นคือไม่ควรจะเข้าไปแก้ไขแล้วนะฮะในอดีตเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดแต่ตัวคุณเองอาจจะคิดว่าอ๋อไม่ใช่ความผิดของเขาหรืออะไรอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าในตอนนี้เนี่ย เหมือนจะเจ็บอีกครั้งหนึ่งแล้วรู้ตัวแล้วนะฮะรู้ตัวแล้วนะครับผม อ๋อโอเคก็ดีพอสมควรเพราะว่าพลังงานในอนาคต คุณได้ The Strength นะฮะบทเรียนนี้เป็นบทเรียนราคาแพงและทำให้คุณจดจำนะฮะทำให้คุณแข็งแรงขึ้นทำให้คุณเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ trade off แต่ว่า ก็ <laughs> อาจจะต้องสูญเสียอะไรไปบางอย่างนะครับผมโอเคไหม นั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะครับผมชาวราศีกรกฎนะฮะ ฝากกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้หมอปองแล้วก็อย่าลืมนะฮะถ้ามีปัญหาปรึกษาหมอปอง MORPONG 999 999 9 3 ตัว MORPONG 999 นะโอเควันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวรักษ์